พี่น้องชาวนำหนาวในมื้อนี้ครับดีใจครับที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับต้องขอบคุณเพื่อนคณะกรรมการทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้โอกาสครับระเบียบวาทศิลป์และได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญงานประเพณีในครั้งนี้ครับ
โดยเฉพาะคณะอำเภอนะครับท่านในพื้นที่โดยเฉพาะหลายฝ่ายนะครับหลายหน่วยงานได้จัดงานเป็นงานประเพณีงานประจำปีโดยเฉพาะเมื่อนี้ขอบคุณไปยังเจ้าที่ตำรวจทุกๆนายสภ.น้ำหนาวครับที่เพิ่นมาดูแลความปลอดภัยมาสร้างความอบอุ่นในการนั่งชมผลงานการแสดงของพี่น้องชาวน้ำหนาววันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ครับทุกๆนายพี่น้องช่วยๆกำลังใจพี่น้อยนะครับ
จะเป็นสมซื้ออำเภอเพิ่นครับพ่อ
เป็นนังห้อน
อาจารย์เอาอาจารย์ดนตรีมาเพื่อนำหนาวพ่ออาบน้ำจักคนแล้วเนาะ น้ำเย็นยี่ดีได้พ่อเปิดไปในหนองน้ำโรงเรียนไม่เย็นพักแน่แท้
ครับแล้วก็ โดนพี่น้องบอกคอยแล้วมาพบปะกับพี่น้องชาวน้ำหนาว
แมนครับ
หลายสิบปีแล้วครับเล่นยุคฟังท่านหันหน้ามาตั้งนี้แต่ก่อนนะครับยุสถานที่แห่งนี้เพราะเป็นงานของครูไทยสวน
ป้า ครับ
นะครับคนเอามาจัดงานสถานที่แห่งนี้ขอบคุณพี่น้องโอ้มันเป็นมือสุดท้ายเมื่อเวลามัน
แมนครับวันนี้เป็นงานกับเครื่องสุดท้ายนะครับที่ได้มาซอยการซอยงานพี่น้องชาวน้ำหนาวนะครับเป็นงาน
แจกทองจะแจกทองจะมือไปหลายหลายมือ
นาซิมี่มือนี้มีหมอลำมือเดียวเท่าที่ถามเบิร์ที่เราเป็นคอนเสิร์ตครับเป็นคอนเสิร์ตศิลปินทั่วไปแวะเวียนมาหาพี่น้องนะครับวันนี้เป็นคืนสุดท้ายเป็นหน้าที่ของหมอลำระเบียบวาทศิลป์
ครับ
นะครับเช่นใดกับขอบคุณพี่น้องเอาวันนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับอยากแจกทองให้พี่ให้น้องได้ร่ำได้รวยไปน้ำกันในสำหรับช่วงนี้นะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปรบมือต้อนรับจากทีมงานของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทอง
อ่าเพื่อโชคดีวันนี้พี่น้องมาบนมาเซนได้บุญได้กุศลกลับบ้านยังสิได้ทองได้รางวัลกลับบ้านนะมันนี่แจกแจ็คเส้นบักลามาเนี่ย
มื้อนี้แจกสามรางวัลครับสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสามเศษน้ำกันพี่น้องผู้ใดส่งฝาเอ็มร้อยไว้เดี๋ยวรอติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะครับในช่วงนี้เซพอเอจับรางวัลหนึ่งฝาพ่อเปียหนึ่งฝาและก็น้องต้าวหยองอีกหนึ่งฝาร่วมกันสามรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแจกให้พี่น้องผู้มาฟังลำมือนี้
ครับพวกกันคืนเนื้อผู้ใดนอนรับผู้ใดไปเข้าน้ำเฝ้าไปเฝ้ามา
กติกาพี่น้องครับแจกเฉพาะคนที่อยู่ในงานเท่านั้น
ครับ
นะครับผู้ใดกลับบ้านเมื่อบ้านบ่ได้เด้ต้องได้มารับบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
เอาใส่ข้อเสร็จแล้วจะเป็นของผู้ใดเนาะปลุกกันคืนเด้อผู้ใดอยู่ข้างน้ำกับฟ้าออกมานะครับผม
นะครับเสียเวลาพอเดี๋ยวพี่น้องขอเวลาแป๊บหนึ่งให้โชว์กับพี่กับน้องนะครับเอาปลุกกันกันคือพอเอวานั่นแหละ
เอาเส้นที่สอง
ครับ
จะนอนหลับ
เซตที่สองเซตพ่อเปียครับ
จะนอนหลับทับสิบเด้อมันเสียสิทธิ์เจ้าของได้พี่น้อง
และฝาที่สามจากน้องต้าวหยองเชิญเลยครับ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวฝาแรกเขาจะอ่านจากหมายเลขโทรศัพท์ผู้โชคดีตามด้วยรายชื่อนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ผู้ใดซื้อผู้ใดพี่น้องเปิดแฟนโทรศัพท์ฉายไปนะครับเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ไปนะครับผู้โชคดีท่านแรกได้แก่ผู้ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดห้า ลงท้ายด้วยเจ็ดหนึ่งหก
ผู้โชคดีคือคุณ
นางสาวเบญจวรรณนันตะครั
อยู่ไหมครับคุณเบญจวรรณอยู่ไหมครับ
บ เบญจวรรณนันตะครับยกมือแล้วก็ยืนขึ้น แสดงตัวตนเลยนะครับไม่งั้นเราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับผมอยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่ไหมทางนู้นใช่ไหม
แมนโอ้เปิดแบตแมนแล้วพ่อแมนครับเปิดแบตแล้วแมน
แม่นปะ โอ้โอ้โอ้
อ่า
อ่า
โอ้เราดีใจอุ้มลูกมานั่โอ้อุ้มลูกมานั่
รีบเลยนะครับรีบเลยนะครับ
ท่านที่สองจากพ่อเปียมอบให้พี่น้องครับเส้นที่สองครับ
ทางนั้นเลยครับทางนู้นเลยนะครับทางนู้นเลยประตูฝั่งนู้นเลยนะครับ
โอ้บูมาเลย
เข้าเขาทั้งอ่าทั้งทั้งสายหมอรับขวามือพี่น้องเด้อ
อาครับอ่านหมายเลขโทรศัพท์คนเดินนะครับ ศูนย์เก้าสามเส้นที่สองครับศูนย์เก้าสาม สี่สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์สามแปดครับคุณสุนีนนท์ศรีภักดีครับ
อยู่ไหมครับคุณสุนีอยู่ไหมครับ
สุนีครับ
แสดงตนเลยนะครับแสดงตนเลย
อยู่นานบิ๊กนานบิ๊กเห็นปะ
แมนบอยทางไหนพี่น้องเอาเปิดแฟลชเลยนะครับเปิดแฟลชโทรศัพท์เลย
แสดงตนนะครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมเอ่ยคุณสุนี
เอาแมนแมนบอลบอลแมน
อยู่ไหนครับ
ทางไหนครับ
หรือว่าเดินมาด้านนี้
อ่ะ อ่ะโอเคถ้างั้นเดินมาฝั่งนี้เลยนะครับเดินฝั่งนี้เลยนะครับ
โอเค และท่านสุดท้ายครับจากน้องต้าวหยองยุคนเดชครับจับมาแล้วครับเป็นพี่น้องโอ้พื้นที่เลยพ่อพี่น้องชาวอำเภอน้ำหนาวนะครับ ศูนย์เก้าแปดลงท้ายไปหนึ่งสี่ครับคุณเกษราคำมุงคุณครับ
โอ้นั่นคนนี้คือคุณหูอยู่
แมนคือนามสกุลบ้านแม่กับแมนนี่ครับคำมุงคุณ
ทำมุก แสดงว่าครบสามเส้นแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับสามเส้นอยู่ไหมครับ
อ่า ครับเชิญขึ้นประตูฝั่งนู้นเลยนะครับถ้าใครมีรายชื่อที่ขานไปเมื่อกี้นะครับผมครับกราบพี่น้องอย่าลืมนะครับไปเบิ้งระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยอีสานนครศิลป์พี่น้องอย่าลืมนะครับพกฝาเอ็มลอยไปน้ำครับหอบมาจากบ้านมีหลายอะไรหอบมานะครับเริ่มสะสมไปเรื่อยๆหรือผู้ใดผู้มีฝาอยู่บ้านก็มาซื้ออยู่หน้าบูธของเฮานะครับเปิดเอาฝาแล้วก็มาเขียนซื้อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็พับพับพับแล้วก็เอาไว้ในฝาแล้วก็บีบไว้รัดไว้นะครับผมฉะนั้นผู้ใดนะครับยังมีโอกาสฝาหลายๆนี่เพราะมันว่าจับว่าแล้วเสียไปทีมันบ่คุณแม่
ครับ ครับ
ไม่ได้เอาไปที่พี่น้องครับเอาส่งไปที่สำนักงานใหญ่ของ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับยังมีสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าแสน บาทนะครับอีกหลายสิบรางวัลรอบพี่น้องกันอยู่พร้อมกับรางวัลย่อยหลักหมื่นบาทนะครับอีกหลายร้อยรางวัลร่วมกันแล้วที่สิจับแจกให้พี่น้องประมาณช่วงปีใหม่นี่พออีกมูลค่ากว่าสามล้านบาทจาก
ครับ โอ
เอ็ม ร้อยห้าสิบคร้ับ
อ่า
อย่าลืมนะครับดื่มเอ็มร้อยดูดูดื่มซูมือซูมือเก็บฟ้าไว้นะครับ
ครับ
อ่ามีหมอลำสามคณะนี้อยู่ใสนะครับแต่อย่าลืมนะครับหรือบางข้างบางเทือมีอยู่ตามร้านค้ามันใช่ไปย้อนตามร้านค้าก็มีนะครับผมแ
ครับ
ครับ
ต่ว่าไปเบื้ หมอลำอย่าลืมพกฝามานำอ่ะ
และพี่น้องจะเข้าใจผิดนะพี่น้องเด้อว่ามีการล็อกสเปคว่ามีการล็อกว่าผู้ใดใดผู้ใดใดนะครับ
ครับ
หมอลำเพิ่นบ่ให้จับ
จับ ครับ
นะครับทีมงานหมอลำเพิ่นบ่ให้จับนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นในโชคโชคใหญ่
ที่ครับที่โชคใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเศรษฐีรวยทองมูลค่า ห้าแสน บาทอาจจะเป็นพี่น้องชาวน้ำหนาวมูนี่ก็ได้ที่ได้ส่งฝากมาร่วมกันนะครับช่วงนี้เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเสียงปรบมือต้อนรับผู้โชคดีพี่น้องชาวน้ำหนาวพี่น้องเพชรบูรณ์คร
คัรับเชิญทั้งสามท่านนะครับ
บ ทั้งสามท่านเลยนะครับวันนี้นะโอ้ได้ได้ลูกหน่อยมาน้ำ
เอ้าคือว่านั่งสาวคืออุ้มลูกมันน้ำเนาะ
หลานหลานพ่อหลานหลาน
ร้านตี
เอาคือว่าสามท่านคือมีสี่ท่าน
อันนี้แถมผู้โชคดีแถมครับ
โอ
โอ้เดี๋ยว้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับว่าแต่ละท่านส่งคนละกี่ฝาถึงได้เป็นผู้โชคดีนะครับเชิญบนเวทีเลย
เชิญบนเลยครับ
ว่าจำเป็นต้องลอยฝาฝาเดียวมีโชคได้นะครับผม
นะครับ แม่ละครับเคยมีประวัติเลยได้พี่น้องครับพลคนเมืองเป็นเป็นลั่งไงนะพ่อเนาะเพิ่นทรงสองฝาเพิ่นกับมีโชคพี่น้องครับแล้วแต่ดวงอิรินะครับ
ครับ ผู้ใดเป็นผู้มอบคุณแม็กมานี่
มื่อนี้บ่มี dealer นะครับมีบ่มี dealer ไหมอยู่บ่มื่อนี้บ่ได้ส่งรายละเอียดมากนะครับมื่อนี้
ไม่ไม่มีเลย
นะครับเอาแต่ว่าขออนุญาตนะครับเดี๋ยวมื่อนี้พ่อสัมภาษณ์สักเกินนะครับว่าพี่น้องเพิ่นส่งมาผู้ละจากฝามื่อนี้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะฝาก
ส่งหลายฝาไปเลยครับ ส่งสองร้อยสมควรที่สิได้นี่แม่ส่งจะฝา สองร้อยพ่อเด้ ส่งสีฟ้า น่าผู้สีฝามันยังมีโอกาสนะครับผม
ครับ
ฉะนั้นผู้ใดมีฝาอย่าลืมนะเก็บสะสมไว้นะครับเดี๋ยวไปหยอดลงกองนะครับ
อ้าวมอบเลยมอบเลยนะครับ
ครับวันนี้มอบได้เลยนะครับสร้อยคอทองคำนะครับวันนี้คงจะนะครับเป็นพ่อพี่เก้าแหละครับมีทีมงาน dealer มาไหมครับวันนี้ไม่ได้แจ้งรายชื่อมานะครับ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมอบทองก่อนครับ
อ่ะพ่อเปียเชิญเลยครับมอบสร้อยคอเลยครับสามรางวัลด้วยกันนะครับ
มอบทองมอบทอง
อ่าเชิญเลยครับ
ตัวแทนบริษัทมอบไปก่อนเลยครับ
อ่าตัวแทนมอบก่อนเลยครับเชิญเลยหนึ่งท่านครับคนละเส้นแล้วครับพ่ออีกเส้นหนึ่งครับอ่าคนละเส้นนะครับสามเส้นสามท่านด้วยกันนะครับ
ถอดหมวกก็แม่ถอดหมวกก็เอ
เออ
เจท้ายผักงามๆ
นะครับขอบพระคุณ dealer ขอบคุณนะครับผู้แทนจำหน่ายเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบขอบคุณทางด้านของ เอ็ม ร้อยห้าสิบแจกทองให้พี่ให้น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องน้ำหนาวในสำหรับมือนี้นะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับเอาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับพี่น้องครับส่งผลงานบริษัทให้ทางบริษัทเพื่อได้นำภาพไปโพสต์นะครับเพื่อแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์พี่น้องชาวน้ำหนาวที่เป็นเศรษฐีรวยทองมือนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับอีสานนครศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์หรือว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยและระเบียบวาทศิลป์แสดงวิสัยพี่น้องน้ำฝาเอ็มร้อยไปน้ำซีคณะนี้สามารถไปลุ้นโชคทองด้วยกันได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีทั้งสามท่านและเอ็มร้อยห้าสิบครับ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับทุกคน ขอขอบคุณแฟนๆทั้ง สองพันคนนะครับ
ครับขอแสดงความยินดีกับพี่กับน้องผู้โชคดีนะครับครับผมขอบคุณนะครับโชคดีครับผม
วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปนะครับขอบคุณคร
ครับดีใจที่พี่น้องในัรางวัลกลับบ้านตอนปีใหม่นะครับอันปริกาดึกแล้วเนาะ
บ
ครับ
ครับพี่น้องอยากมวนอยากฟ้อนอยากย้อนอยากฟังลำแล้วนะครับจะได้ก็ขอฝากผลงานการเซ็นด้านหน้าวิธีเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นเพจหน้าเก่าหน้าใหม่ นางเอกหนาเก้าหนาไม่ก็ฝากไปเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่พี่น้องชาวน้ำหนาว แล้วก็ขอฝากละครในเด้อพี่น้องเด้อฝากละครทางทีวีของพอเองทางช่องวันคือเก่าขับย่ามกินข้าวแรงนั่นก็คือเรื่องมนต์รักแม่กลองนะครับแต่ว่าตอนนี้ทายทำยังบ่ทันแล้วดอกออนแอร์เมื่อใดเดี๋ยวเขาจะมีโปรโมททางทีวีสำหรับของต้าวหยองเองทางช่องแปดนะครับไอ้หนุ่มรถไถ อันนี้อีกปกี้ซีนกับพงสีโจ๊กพงสีปิดกล่อง และอีกปรุ่นพงสีออนแอร์ทางทีวีสำหรับของพระเอกท็อปธารากรนะครับทางช่องสามครับมนรักลูกทุ่งก็ฝากไปกับพี่กับน้องแน่นะครับฝากว่ามีการลงสู่จอเมื่อไหร่และก็อีกไว้ๆนะครับพี่น้องก็ติดตามนะครับอีสานตุ๊ดซี่นะครับผมทางช่องมโนครับนำแสดงโดยลูกต้าวหยองนะครับผมไปเบิ้งครับเรื่องนี้ต้าวหยองหลินเพิ่งพระเอกหลินเพิ่งนั่งเอกนะครับผมไปเบิ้งว่าซีดีบ่ดีสิมวนบ่มวนจำไหนนะครับผมจังไหนก็ขอพี่น้องมีความสุขในการนั่งฟังร้องฟังล่ำในมื้อนี้ครับ
โดยเฉพาะขอบคุณพี่น้องชาวน้ำหนาวพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ครับ
ครับ
ที่ยืนเคียงข้างระเบียบวาทศิลป์บ่ถิ่มบ่ป่าบ่ปล่อยมา ตลอดระยะเวลายาวนานครับหกสิบปีนะครับผมแจ้งใดก็เป็นกำลังใจต่อไปนะพี่น้องเด้อนะครับบุญคุณพี่น้องที่งานสมบูรณ์ยอดลืมสิพยายามสั่งสรรค์ผลงานดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องในเทศกาลต่อไปครับผมสำหรับช่วงนี้ผมทั้งสามคนขอรับใช้พี่น้องเพียงอย่างนี้พ่อกับแม่กับต้าวหยองช่วงรายการรับเรื่องต่อก่อนกันแล้วกันนะครับผม
ครับ เอาพ่อไปใส่
อยู่ดีมีแห้งนะครับ
พ่อสิไปใส่สองก็ออกสิ
นวลเหรอเนาะ
ครับสวัสดีขอกล่าวมาสวัสดีครับ
สวัสดี